ตัวนี้จะเป็นรั้วซอยนะครับ ซึ่งค่อนข้างแน่นมากนะครับ ก็ด้านบริเวณด้านหัวนี่ก็จะเป็นลักษณะว่าใช้ เกี่ยวยันค้ำไว้นะครับ แล้วก็ด้านปลายก็จะเป็นตัวแคมนกแนวนอนนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้ดันล็อกเข้าไป โต๊ะจะมีการยิงเลเซอร์เป็นสเกลบอกไว้ทั้งสองด้านนะครับ แต่ถ้าเรา จะ ใช้ตลับเมตรวัดเองก็ได้นะครับ การใช้งานเราก็เอาด้านหัวเกี่ยวไป อีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เลือก ขยับตามสเกลดูแนะนำว่าตัว clamp ล็อกเนี่ยให้เรา ขยับ clamp มาใกล้ๆก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาล็อกมันจะมีการเคลื่อน นะครับ เราก็ต้องจับกดตัวรั้วไว้ด้วย ครับผม เอาสเกลตรงนั้นนะครับ 13 ฝั่งนี้ผมก็ใช้ 13 นะครับ เอามือกดรั้วไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ดันตัวกดตัวแคมนกข้างล่างนี่นะครับ บีบเข้าหากัน นะครับ จะแน่นมาก ยกโต๊ะได้เลยนะครับ ความแน่นของมัน ก็รั้วแบบนี้ก็ถือว่าสะดวกเรานะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปไขทั้งสองด้าน ก็คือใช้วิธีล็อกด้านนี้ด้านเดียว